ก็ไม่ใช่แค่เฉพาะชาวประมงเท่านั้นนะคะ กิจการบางกิจการกลางทะเลเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบเช่นกันค่ะ ค่ะ เห็นภาคใต้มีฝนเยอะแบบนี้นะแตง
ค่ะ
แต่ว่าหลายพื้นที่ทางภาคอีสานค่ะ ตอนนี้เจอกับภัยแล้งนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ทางการเกษตรของทางภาคอีสานตอนล่างค่ะ ประสบกับปัญหาภัยแล้งอย่างหนัก ซึ่งก็ส่งผลให้เกษตรกรได้รับความเสียหาย เดี๋ยวเราไปติดตามรายงานนี้พร้อม ๆ กันกับคุณมนทิราบำเหน็จพันธ์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างยังคงขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดได้ส่งผลกระทบต่อนาข้าวที่กำลังออกรวงของเกษตรกรซึ่งสร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างค่ะระดับน้ำที่อ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมามีปริมาณน้ำลดลงเหลือเพียง สี่สิบเอ็ดจุดเก้าสาม ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากความจุอ่างที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดหกสาม ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งที่บริเวณประตูระบายน้ำปกติในระยะนี้จะมีการระบายน้ำไปตามคลองชลประทานเพื่อให้เกษตรกรได้ทำนาปีและอุปโภคบริโภคปกติในระยะนี้จะมีการระบายน้ำไปตามคลองชลประทานเพื่อให้เกษตรกรได้ทำนาปีและอุปโภคบริโภคล่าสุดเจ้าหน้าที่เขื่อนลำพะเพลิงได้ปิดประตูระบายน้ำทั้งหมดเพื่อรักษาสภาพน้ำภายในอ่างและปล่อยน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศเท่านั้นส่วนที่จังหวัดอำนาจเจริญไม่มีปริมาณน้ำฝนตกลงมาในพื้นที่นาข้าวของเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปรังทำให้ข้าวกำลังตั้งท้องออกรวงไม่เจริญเติบโตและให้ผลผลิตไม่เต็มที่แห้งเหี่ยวตายซึ่งสร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรกว่า สามพัน ไร่ซึ่งจังหวัดอำนาจเจริญมีพื้นที่ปลูกข้าวนาปรังกว่า ห้าหมื่น ไร่ขณะที่จังหวัดได้ประกาศห้ามทำการปลูกข้าวนาปรังอย่างเด็ดขาดเนื่องจากไม่มีน้ำพอเพียงที่จะผลิตน้ำประปาอีกทั้งปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆมีปริมาณไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องสำรองน้ำไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคขณะที่นายเสรีศรีหไตรผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยพันเอกนิเวศฉายากุลรองผู้บังคับการจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์และนายจักรดุลศรีสุวรมนตรีผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมทำพิธีมอบเงินตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยให้กับเกษตรกรปลูกข้าวนาปีอำเภอลำปลายมาศประจำฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดทับห้าสิบแปด ไร่ละ หนึ่งพัน บาทแต่ไม่เกิน สิบห้า ไร่จำนวน สี่ร้อยหกสิบห้า รายรวมเป็นเงินกว่า ห้า ล้านบาทซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์มีเกษตรกรขอขึ้นทะเบียนไว้ เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ รายพื้นที่กว่า เก้าหมื่น ไร่รวมจำนวนกว่า เก้าสิบ ล้านบาทและปิดท้ายที่เกษตรกรชาวนาจังหวัดยโสธรได้เริ่มลงเก็บเกี่ยวข้าวนาปีแล้วเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดฝนหลงฤดูทำให้ต้นข้าวล้มและรถเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวได้ยากลำบากอีกทั้งหากเกี่ยวล่าช้าคิวรถรับจ้างเกี่ยวข้าวจะมีคิวจองที่ยาวนานและกรณีเกี่ยวข้าวต้นข้าวยังไม่ล้มค่าจ้างรถเกี่ยวข้าวจะไร่ละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทหากต้นข้าวล้มจะมีราคาค่าจ้างสูงขึ้นและจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งทำให้แปลงนาข้าวไม่มีน้ำขังทำให้รถเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวได้รวดเร็วค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ภัยแล้งและฤดูการเก็บเกี่ยวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างค่ะช่วงนี้ขอเชิญชมข่าวที่น่าสนใจกับน้องแตงและน้องเตยต่อที่สถานีค่ะ
ขอบคุณค่ะ แต่ว่าได้ข่าวว่าเดี๋ยวทางภาคอีสานนะแตงก็จะมีฝนตกเป็นระยะระยะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวความกดอากาศสูงจากจีนเนี่ยก็จะแผ่ลงมาอีกระลอกหนึ่งในช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะทำให้มีฝนฟ้าคะนองได้ก่อน
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้โอกาสนี้นะแตงกักเก็บน้ำนะคะ
อืม
เกษตรกรก็ควรจะวางแผนในเรื่องของการกักเก็บน้ำแล้วก็วางแผนในเรื่องของการปลูกพืชใช้น้ำน้อยด้วย
ใช่ค่ะ ไม่เพียงแต่เกษตรกรนะเตยเราทุกคนรวมถึงเราสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องประหยัดน้ำค่ะ เพื่อที่จะได้มีน้ำไว้ใช้สำหรับอุปโภคและบริโภคอย่างเพียงพอในช่วงหน้าแล้ง
ใช่
เพราะว่ากว่าที่จะมีฝนตกลงมาอย่างจริงๆเนี่ยก็คือเดือนพฤษภาคมเลยทีเดียวนะคะ
อืมอีกนานเลยนะคะะเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ แต่ว่าส่งท้ายเบรกนี้นะคะ เราจะพาไปดูพี่คนหนึ่งที่เขามีใจรักในกีฬาฟุตบอลมากเลยนะแตงแล้วก็มีความสามารถด้วยค่ะ
ค่ะ
ยังไงเราสองคนก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอชื่นชมนะคะเขา